สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนคุณิวนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะชั้นปฐมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องใหม่นะคะหน่วยการเรียนรู้ใหม่ที่จะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะก็คือหน่วยการเรียนรู้ของสาระอูนะคะวันนี้ชั่วโมงแรกสารอูนะคะเราจะมาทําความรู้จักกับสารอูนะคะให้ลึกซึ้งเลยนะคะว่าสารอูเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะแล้ววันนี้การออกเสียงสารูในส่วนของก่อนเรื่องที่จะเริ่มเรียนสารูนั้นนะคะคุณครูก็มีนิทานหนึ่งเรื่องนะคะของประจาตลาดเลยนะคะแต่ละสลาดจะมีนิทานให้นักเรียนดูนะคะนิทานของสารูนะคะจะเป็นนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขยิ่งจอกนะคะเป็นอย่างไรนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือนะคะ หลักภาษาเปิดหน้าที่ห้าสิบสี่นะคะหนักภาษาเปิดที่ห้าสิบสี่นะคะนเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรนะคะคุณครูได้น,นําเสนอให้นักเรียนดูที่หน้าจอแล้วนะคะขอให้นักเรียนดูที่หนังสือของนักเรียนด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนิทานให้ฟังแล้วระหว่างที่คุณครูอ่านนักเรียนฟังเพื่อจับใจความแล้วก็สังเกตทาที่ผสมด้วยสารอูนะเด็กๆนะ นิทานเรื่องอเต่ากับสุนัขจิ้งจอกนะคะมีเนื้อเรื่องว่าเต่าตัวหนึ่งนะคะมือชี้ตามเลยนะคะเต่าตัวหนึ่งเดินขึ้นมาบนบกมันเดินเล่นไปไกลมันหาทางกลับบ้านไม่ถูกเวลาเที่ยงแดดร้อนจัดเต่าน้อย ผ่านไปหลบอยู่ใต้ต้นกระบองเพชรมันร้องไห้เพราะกลับบ้านไม่ได้สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่เดินผ่านมาเห็นเต่าร้องไห้มันคิดจะจับเต่ากินมันจึงขู่เต่าว่าจะนำเต่าออกจากต้นกระบองเพชรแล้วปล่อยให้เต่าตากแดดตายเต่าทำใจกล้า ตอบว่าไม่กลัวเมื่อร้อนก็หดเข้าไปในกระดองได้อันนี้เต่าบอกนะคะสุนัขจิ้งจอกขู่ต่อว่าจะจับเต่าโยนลงน้ําในฝ่ายเต่าแกล้งร้องว่าอย่านำฉันโยนลงน้ำเลยฉันต้องตายแน่แน่อ่า ุนัขจิ้งจอกคิดอยากจะให้เต่าตายมันจึงคาบเต่าวิ่งไปที่แม่น้ำแล้วโยนเต่าลงในน้ำแต่เต่าดีใจที่ได้กลับบ้านมันโผล่ขึ้นมาหัวเราะอย่างเลิงร่าแล้วพูดขอบใจสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกเห่าด้วยความโกรธที่เสียรู้เต่าแล้ววิ่งจากไป ดห็นไหคะนิทานเรื่องนี้นักเรียนฟังแล้วนักเรียนคิดตามนะคะแล้วก็สังเกตคําที่มีสอุอ้5วินาทีหนึ่งสองสสามี่ห้าถ้าเด็กๆคนไหนสังเกตนะคะในจอภาพคุครูจะขีดเส้นใต้ไปแล้วนะคะ คำที่ผสมด้วยสาลอูดจากทิทางเรื่องเต่ากับสุนัขดิ่งจอกคือคำว่าสุนัขเห็นไหมคะสุนัขสออุสุนออขอนนะเอ๊ะทำไมนะกคำนี้ไม่เหมือนกับนักเรียนเลยขอไข่กับกอไก่อยู่ในมาตรา ตัวสะกดตัวเดียวกันออกเสียงเหมือนกองไก่เป็นตัวสะกดนะคะอันนี้เป็นตัวสะกดคําเฉพาะของสุนัขนั่นเองสุนัขจะใช้ขอไข่สะกดนะคะอันนี้คําที่ผสมด้วยตะระอูนิทานเรื่องเก่ากับสุนัขจิ้งจอกก็คือคําว่าสุนัขมีคําเดียวเลยในนิทานเรื่องนี้ถ้านักเรียนสันเงเกตดีดีนะคะอะหนังสือนักเรียนนักเรียนก็ขีดเส้นใต้คําว่าสุนัขไว้นะคะคําถามนะคะคําถาม มี่ว่าเพราะอะไรเต่าจึงบอกให้สุนัขจิ้งจอกนำประโยน์ลงน้ำเพราะอะไรคะนักเรียนเพราะอะไรเต่าจึงบอกให้สุนัขประโยชน์ลงน้ำเพราะว่าเต่าเต่าทำไมคะเพราะว่าเต่าอยากกับบ้านสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาจะกินเต่าก็เลยขู่กบบว่า เดี๋ยวจะเอาต้นกระบ,บองเพชรนี้นะออกไปเต่าจะได้ตากแดดเต่าก็เลยบอกไม่กลัวหรอกแต่ในใจนักกลัวนะคะก็เลยพูดออกไปว่าไม่กลัวหรอกเดี๋ยวถ้าร้อนก็หลบเข้าไปอยู่ในกระดองเอ๊ะสูน่าจิ้งจอกไม่ยอมแพ้ก็บอกต่อไปว่าทําไมคะอ่าบอกต่อไปว่าจะจับเจ้าน,นีโยนลงน้ําเต่าก็เลยเอ๊ะดีใจละ ถ,ถ้าไปเจอแม่น้ําเนี่ยฉันต้องได้กลับบ้านแน่นอนก็เลยบอกว่าไม่กลัวหรอกจับเลยเต่าก็เลยจับแล้วก็ทําไมคะนําไปส่งที่บ่อน้ําเต่าก็เลยดีใจใหญ่เลยสุนัขยิ่งจอกมโหมากเสียรู้เจ้าเต่าไปจะได้นะคะอ่ะวิานเรื่องนี้นะคะก็จบแล้วนะคะฟังแล้วเจอคําสระอุในวิทานแล้วนะคะแล้วเรียนมาดูแบบฝึกหาก แบบฝึกหาเด็กหัวจุกนะคะแบบปหาเด็กหัวจุกหน้าที่ห้าสิบสองนะคะเป็นการเป็นการตอบคําถามจากเรื่องที่ฟังนะคะแล้วก็ดูจากเรื่องที่คุณหิวเล่าให้ฟังนะคะให้นักเรียนฟังนิทานฟังแล้วนะคะแล้วก็ขีดถูกเหมือนเดิมนะคะมีข้อหนึ่งถึงข้อสี่ข้อแรกนะคะข้อแรกนักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะเราก็ทําตามคุณยิวไปเลยนะคะ อถูกผิดอย่างไรอยู่ที่การฟังนิทานของนักเรียนเองนะคะดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งคำถามมีอยู่ว่าตัดในภาพใดอยู่ในเรื่องเตา่ากับสุนัขจิ้งจอกภาพแรกมีกระต่ายกับเตา่ามันมีอยู่ในนิทานเรื่องนี้ไหมภาพที่สองก็คือมีสุนัข กิ้งจอกกับเจ้าเต่านั่นเองนะคะวงกลมที่สองส่วนวงกลมที่สามมีแพะกับสุนัขกิ้งจอกนักเรียนคิดว่าสักสามสามฉากเนี้ยสามภาพเนี้ยสว์ชนิดใจที่อยู่ในนิทานเรื่องเต่ากับสุนัขไปเต่ากับสุนัขกิ้งจอกนะคะนักเรียนก็ขีดถูกลงไปเลยอ่านะคะขีดถูกลงไปเลยข้อต่อไปนะคะข้อต่อไป ข้อต่อไปจะเป็นข้อต่อไปจะเป็นข้อที่สองนะคะอยู่ในภาพคหนูอาจจะไม่มีภาพนักเรียนดูนะคะนักเรียนดูข้อที่สองสามสี่อยู่ในหนังสือแบบกหัดข,ของนักเรียนเลยนะคะข้อที่สองนะคะเขาบอกว่าข้อใดคือเหตุการณ์ตอนจบข้อใดคือเหตุการณ์ตอนจบข้อไหนคะเหตุการณ์ตอนจบรูปแรกจะเป็น เต่านอนตายเลยเหตุการณ์ตอนจบอันที่สองคือสุนัขกินจอกเนี่ยหนึ่งในหอบเลยไม่้อยเลยนะคะส่วนเหตุการณ์ที่สามคือเหตุการณ์ที่เต่าเนี่ยได้กลับบ้านแล้วดีใจนะคะใช่เหตุการณ์ตอนจบไหมนะคะท่านเรียนคิดว่าใช่ใช่ข้อไหนให้ขีดถูกข้อนั้นเลยนะคะต่อไปข้อนี้สามคำถ,ถามคือ คำใดตรงกับเต่ามากที่สุดคำใดตรงกับเต่ามากที่สุดอันแรกเต่าเป็นผู้ฉลาดมฉลาดอันที่สองเต่าเป็นผู้ขาดอขี้ขาดนะคะขี้ขาดต่อไปเต่าเป็นผู้ขยันฉลาดขี้ขาดหรือขยัน่ทีถูกเลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อใดเป็นความจริงคำถามคือข้อใดเป็นความจริงอันแรกบอกว่าสุนัขจิ้งจอกฉลาดกว่าเต่าจริงเปล่าอืมต่อไปข้อที่สองเต่าฉลาดกว่าสุนัขจิ้งจอกจริงหรือเปล่าถ้าจริงถิดถูกนะต่อไปอันสุดท้าย ตอบทั้งสองตัวฉลาดพอๆกันจากนิทานเรื่องนี้ข้อใดคือความจริงนะคะตอบลงไปเลยนะคะขีดถูกลงไปเลยนะคะอ่าเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะนะักเรียนมาดูกิจกรรมอันต่อไปนะคะกิจกรรมอันต่อไปคือเขาบอกว่าถ้านักเรียนจ๋าเด็กๆจ๋านี่แหละไปเที่ยว อรูขอโทษนะคะในจอผิดนะคะไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วหลงกับผู้ปกครองนักเรียนจะทำอย่างไรมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะลองตอบสิลองตอบกับตัวเองสิเราโตตอ,อบกับคุณครูไม่ได้เด็กๆลองตอบกับตัวเองดิว่าถ้าเราไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยแล้วหลงกับผู้ปกครองเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร อ่าเหมือนที่เจ้าเต่าเนี่ยเขาคิดว่าจะกลับบ้านยังไงนะพอดีมันมีสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเข้ามาเป็นบทที่สูตรการกลับบ้านเขาเขาก็เลยใช้ความฉลาดของเขาเนี่ยออกอุบายออกเล่ออกอะไรอย่างงี้อย่างงี้อ่าแต่ถ้าเป็นนักเรียนหละ่ะถ้าหลงถ้าหลงอยู่ในสวนสัตว์นักเรียนจะทํำยังไงแต่ถ้าเป็นคุณหนวนะคุณหนวก็จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ ว่าตอนนี้นะผมหรือหนูเนี่ยหลงกับผู้ปกครองชื่อนี้ชื่อนี้รบกวนให้เจ้าหน้าที่ประกาศหาชื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มารับหนูที่กองบรยการหรือณนะจุดนี้ได้ไหมอันนี้คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาของคุณหยูนะหรือคุณหยูอาจจะไปหาผู้ใหญ่อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ จำเบอร์โทรศัพท์คุณพ่อคุณแม่ไว้ได้นักเรียนก็ขอยืมใช้โทรศัพท์หนคะ่ะเพราะว่าหนูจะโทรหาคุณพ่อคุณแม่ทางหลุมถ้ค่ะแบบน,นี้นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของการตอบคำถามแล้วก็ฟังเรื่องจากนิฐทานเพื่อที่จะทำความเข้าใจแก้ไขปัญหาแล้วก็ คำนวณคำานึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเด็กๆจะได้ผ่านจุดประสงค์ตัวชี้วัดในจุดจุดนี้นะคะอ่ะอันต่อไปนะคะเขาบอกว่าสะกดคําจําขึ้นใจนะคะออกเสียงสะกดคําเจอพยัญชนะตัวไหนออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นมาประสมกับสระนะคะสาระในที่นี้คือสาระอู่นั่นเองนะคะเริ่มจากนักเรียนดูหนังสือ หลักภาษาประกอบด้วยนะคะในหน้าที่5้ีนะคะหรือไม่ก็ดูที่จอคอนเสิรยตหก็ได้นะคะอ่ะเราจะออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะกออสะกดว่ากออกุจออสะกดว่าจออจูดออสะกดว่าดออดูอ่ะ ตออุตุและสุดท้ายบูบออุสะกดว่าบออุบุอันนี้เป็นสะกดคําจําขึ้นใจขอให้ยันชนะต้นกับตะระอุที่ไม่มีตัวสะกดนะคะไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนสังเกตคําดีๆนะคะแต่อันนี้สะกดคําจําขึ้นใจจะเป็นการสะกดแจกลูปแบบมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ จ่อุดอจุดนะคะอันที่สองจ่ออุดอจุดอันที่สามชออุดอจุดอันที่สี่บ่ออุบอบุบห้าย่ออุบ่อยุบอ่าเมื่อกี้เป็นสะกดคำจำขึ้นใจแบบไม่มีตัวสะกดอันนี้เป็นสะกดคำจำขึ้นใจแบบมีตัวสะ กดนะคะมันแตกต่างอันนี้นะคะมันแตกต่างกันแบบนี้แล้วเวลาเราออกเสียงคำเมื่อมาผสมกันแล้วเนี่ยเสียงคำก็จะเปลี่ยนไปความหมายก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะคะ mm hmm. เรามาเท่าเรื่องของความรู้สระอุบ้างนะคะออาสระอูเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะ mm hmm. เป็นสละเสียงสั้นแล้วอย่าลองออกเสียงตามคุณอยู่นะ mm hmm. อุอู อู่อาหเก่งมากนะคะเก่งมากอูอูอ,อูเห็นไหมคะตันสระอูเป็นสระเสียงตั้นเขียนไว้ตรงไหนเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นเห็นไหมคะเช่นคําว่าลุงรออุงอลุงรออุงอลุงลุงอะไรแหมเด็กๆตอบได้นะคะลุงนะคะลุงต้านะอ่า ลุงป้านาอาคุณลุงเราเชื่ออะไรบ้างน,นะคะทีนี้เขียนไว้ล่างพยัญชนะต้นแล้วถ้ายันชนะต้นถ้ามีสองตัวเหมือนที่คุณอยู่บอกในคลิปที่ผ่านมานะคะถ้ามีสองตัวสาะอุจะต้องอยู่ข้างล่างพยัญชนะต้นตัวที่สองค่ะอย่างเช่นหอยออุดออยู่ใช่ไหมคะสาะอุจะไม่ไปอยู่ตรงหอหีบ สารอูจะอยู่ตรงยอ,อยักษ์เพราะว่ายอ,อยักษ์เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเองนะคะอันนี้คือความรู้ของสาะอูนะเอ๊สารอูเป็นสระเสียงั้นแล้วถ้าสารอูไปประสงกับคำออกเสียงสั้นจริงไหมนักเรียนดูภาพประกอบในหนังสือาาสาหลักภาษาหน้าที่ห้าสิบสี่นะคะคำแรก คำว่านา้ำพุออกเสียงตามค่ะน้ำผุกุหลาบกุ้งแห้งและผักบุง้งแอเห็นไหมคะน้ำผุคำว่าพุพุน้ำพุนแลองดูนะถ้าน้ำผุ ออกเสียงสั้นแต่ถ้าน้ำทูออกเสียงยาวอันไหนสั้นอันไหนยาวนักเรียนสังเกตถูกนะน้ำทุกกับน้ำทูมันจะกลายเป็นสระอูไปทันทีเลยถ้าเราไปใส่ถ้าเราไปออกเสียงเสียงยาวนั่นเองนะคะอันต่อไปนะคะคือกุูลาบอันนี้คือสั้นนะถ้ากูลาบ นไหมไม่ถูกต้องนะคะกุหลาบอุกุจะต้องเป็นเสียงสั้นนะคะกุ้งแห้งผักบุ้งนะคะอ้อคุณหิูขอโทษนะคะคุณหู่ทําสไลด์ผิดนะคะคุณหู่ขอโทษนะคะผักต้องเป็นไม่านาการอ์ข้างบนขอพึ่งน,นะคะต่อไปนะคะออกเสียงสั้นจริงไหมอ่าคำแรกอ่านว่าแมนมุม คำที่สองถุงย่ามคำที่สามมังคุดคำที่สี่ละมดเห็นไห้คะสารอูออกเสียงทัานจริงไหมจริงไหมคะนักเรียนอ่าจริงเมื่อมาระสมกับคำที่เป็นคำสารอุคำคำนั้นก็ออกเสียงสั้นไปด้วยนะคะอฮา นี่เป็นความรู้ของสารอุในชั่วโมงแรกนะคะก็คือการออกเสียงนะคะการออกเสียงคําเมื่อเป็นสารอุจะต้องออกเสียงสั้นไปด้วยถ้าเป็นคำคำนั้นอย่างเช่นตัวอย่างที่รูให้ดูนะคะเขาจะอยู่ตำแหน่งไหนอยู่ข้างล่างของพยัญชนะต้นนะคะถ้ามีพยัญชนะต้นของตัว เขาจะอยู่เยัญชนะตัวที่สองนะคะในชั่วโมงแรกนะคะคุณครูมาให้ความรู้ในการออกเสียงแต่ละอุนะคะหวังว่านักเรียนจะฝึกนะคะออกเสียงอูไม่เพี้ยนเป็นอูนะคะเป็นอูอูถ้าถ้าเป็นอูจะยาวถ้าเป็นอูจะสั้นนะคะฝึกอ่านอ่ะ ฝึกอ่านในหนังสือแบบฝึกหาหน้าที่ห้าสิบสามฝึกฝนทักษะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะฝึกอ่านคาในชีวิตประจําวันถ้าใครยังอ่านไม่ได้ให้นัอกเรียนฝึกสะกดแล้วอาหารเมื่อไหร่ให้ผู้ปกครองเี็นกำกับมาด้วยนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่คะมา,าฟังน้ออ่านหน่อยวันนี้หนูจะเป็นนักอ่านคนเก่งนะคะอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ฝึกอ่านเด็กๆของคุณยู่ทุกคนจะต้องฝึกอ่านนะคะแล้วก็อ่านหนังสือคล่องอ่านหนังสือได้ขอแค่ฝึกอ่านวันละหนึ่งหน้ากอ็พอนะคะแล้วก็จดจำคำศัพท์ด้วยนะคะที่แน่ๆเลยท่านจะทำให้หนักเรียนจำง่ายแล้วก็เขียนคล่องนักเรียนฝึกเขียนด้วยฝึกเขียนตามคำบอกแม่คะเดี๋ยวหนูจะอ่านคำนี้นะบรรทัดนี้นะ แล้วเอานังสือไปอยู่กับคุณแม่เลยเดี๋ยวหนูจะเขียนโชว์หนูอ่านได้แล้วฝุดได้แล้วนะคะโชว์คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะสําหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้กับคุณินวเยอะเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาความรู้คลิปนี้นะคะไปผสมประสานกับคลิปหน้าในการทักลายมือแล้วก็ความรู้ต่างๆของสารอูน,นะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจคุณครูสอนนะคะเดี๋ยวใครที่ไม่เข้าใจนะคะ อคอมเมนต์ Comment นะคะคอมเมนต์ Comment เลยใต้คลิปของคุณใน YouTube นะคะแล้วเดี๋ยวคุณหนูจะเข้าไปตอบเด็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณหนูก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย